สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชนันท์เอกอมรนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนที่จบไปในปีนี้ด้วยนะคะ ขออวยพรให้พี่ๆมีหน้าที่การทำงานที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภาวินีแก้วภูกานะคะ วันนี้จะมากล่าวแสดงความยินดีกับ รุ่นพี่ที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ ความพยายามความอดทน ย่อมนำมาสู่ความสำเร็จ Congratulation กับรุ่นพี่ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววลิสาภาระภูมิราชนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จะจบในการศึกษาปีนี้นะคะ ขอให้รุ่นพี่ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่ๆชั้นปริญญาตรีทุกคนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่สำเร็จการศึกษา ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรจันทนาว นักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ 1 สาขาวิชาการบัญชีห้อง1ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตป้ายแดงทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆได้เรียนจบกันแล้วนะคะ ทุกอย่างก็คือทั้งสอบทั้งเรียนวิจัยเล่มต่างๆ ได้ผ่านมาหมดแล้วพี่ๆเก่งมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหนูขอให้พี่ๆนะคะ จบไปได้งานที่ดีทำนะคะ มีหัวหน้างานที่ดี ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ เรียนไหนเท่หมด เรียนจบเท่กว่า ขอบคุณค่ะ
ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้คงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไป กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ